เมเกอร์วันนี้อยู่ที่ เขาหลักนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำหลู จังหวัดพังงานะครับ ดูบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตก ที่อุทยานแห่งชาตินะครับ บรรยากาศสดใส เย็นสบายนะครับ ลม แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ เป็นโซนที่พักนะครับ มีบ้านที่พัก ส่วนตัวนี้เป็นที่พักของเราครับ ริมทะเลเลยนะครับ อันนี้เพิ่งกินกาแฟกันไปนะครับ นี่เป็นหม้อที่กำลังจะทำกับข้าวคืนนี้ โอเค ดูวิวนะครับ ดูบรรยากาศ เราจะพาเที่ยว ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆเลย แวะมาชมกันนะครับ แวะเข้ามากันนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครอยู่บ้าง แวะมานะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งกางเต็นท์อยู่ตรงนู้น อันนี้สะพานที่เดินขึ้นไปห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำมีสองห้องตรงนี้นะครับ เขากำลังปรับปรุงใหม่นะครับ เรโนเวท แล้วฝั่งนู้นจะมีลานกางเต็นท์นะครับ อีกตรงนึงแต่มันไกลนะครับ แล้วก็มีส้วมที่แบบเป็นส้วมสาธารณะที่ส้วมแบบเล็กๆนะครับผม ตรงนั้นที่ทำแบบเป็นชั่วคราว ตรงนู้นนะครับผมที่กางเต็นท์ แล้วก็ วิวโรงแรมริมหาดสวยงามนะครับ กว้างมากนะครับผม ตรงนี้ ก็ เลือกอุทยานครับ เพราะว่าค่าที่พักที่อุทยานคนละสามสิบบาทนะครับ คนละสามสิบบาท ก็นี่ครับบรรยากาศ คุณแม่บ้าน กินเสร็จก็หลับ ในเต็นท์ รู้สึกดีครับ รู้สึกเป็น เป็นอะไรที่สดชื่นมาก เป็นอะไรที่สดชื่นมากครับ บรรยากาศ เนาะ ว่าจะรีวิวสินค้าวันนี้ก็ ดูน้ำใสมากเลยนะครับ น้ำใสมาก ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ ผมก็ ยังไม่ได้ลงไปเล่นน้ำทะเลนะ แต่ ส่วนนี้น่า น่าจะลึกเพราะว่ามีโขดหินด้วย นะครับผม มันเห็นพื้นทรายเลยนะ ตรงนู้น ดูสิครับ อู้ คลื่นน้ำ คลื่นทะเลครับ อ่ คลื่นทะเล อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องบ้าง มาดูหน้าซูเปอร์ Jack บ้าง เอ้ยซูเปอร์จี ซูเปอร์จี เมเกอร์เจ้าของช่องนะครับซูเปอร์จีเมเกอร์ดูผม ผมหลุดออกมา ผมมันน้อยนิดของผม ก็ตอนนี้อยู่ที่เขาหลักนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำหลูอ่ามาเที่ยวด้วยแล้วก็มีธุระมาทำพรุ่งนี้ก็เลยพาคุณนายมาแวะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บเส้นผมก่อนทำหน้าม้าเออ ก็ดีนะ <laughs> เริ่มเถื่อนแล้ว เมื่อกี้เข้าไปดูไลฟ์พี่เก่งเนาะพี่เก่งอยู่เชียงใหม่ ซึ่งผมชอบเชียงใหม่มากๆนะ ชอบภูเขา ชอบป่าไม้ชอบน้ำตก เราจะไปแวะบ้านพี่เก่งนะ พี่เก่ง ใครที่ยังไม่ติดตามช่องพี่เก่งไปติดตามช่องพี่เก่งนะครับ ใครที่ยังไม่ใครที่อยู่ช่องพี่เก่งแล้วไม่ติดตามช่องผมก็มากดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทะเลนะครับ พี่เก่งจะช่วยนำเสนอภูเขาผมจะนำเสนอทะเลแล้วกันนะ ใครอยากดูหาดไหนบอกผมนะ เม้นมา ใครอยากให้ผมไปดูชายหาดตรงไหนที่อยากดู เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปมาให้ดู เพราะเราอยู่โซนภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตกระบี่พังงา เอ้ยภูเก็ตพังงากระบี่ตัวนี้ก็เป็นโซนใกล้ๆกัน เราก็สามารถขับรถไปกันได้นะครับ ผมก็มี plan ที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวโซนใต้นี่แหละเนาะทะเลมันก็สวยสวยทุกที่แหละ แต่ท่านี้เออเขาเรียกว่าไงอะทะเลฝั่งฝั่งอันดามัน เคยไปฝั่งอันดามันไหมเคยก็ก็มีเกาะช้างเอ่อชลบุรี พัทยานะ แล้วก็เกาะล้าน สมุยใช่ไหมสมุยเออไปโซนนั้น ก็จะได้อีก feel หนึ่งของทะเล ผมว่าทะเลฝั่งนู้นน้ำมันจะหนักๆนะ หมายถึงน้ำมันจะเค็มอ่ะ เค็มมากนะ ไม่รู้สิ แต่ฝั่งนี้มันก็ก็เค็มเหมือนกันแต่เค็มไม่มากเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ส่วนถ้าเราว่ายน้ำข้ามทะเลไปนู่นก็จะเป็นทะเลอันดามันจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของสุมาตราที่เป็นสึนามินะครับ เราเราเที่ยวทะเลทุกครั้งเราก็จะเตือนสติเราเสมอนะครับ ว่าอันไหนที่จุดไหนที่น้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรง เราก็จะไม่เข้าไป เราเราเห็นคลื่นไม่ดีเราก็จะไม่ลงไปนะครับ เราจะเราจะสังเกตตลอดเวลา เหมือนการเดินป่าเหมือนกันเดินป่าโซนไหนที่มันเราคิดว่ามันอันตราย หรือว่ามันมีร่องรอยของสัตว์ใหญ่ เราก็จะไม่เข้าไปเหมือนกัน เพราะเป็นคนหนึ่งที่ชอบวิ่งเทรลแล้วก็เดินป่านะครับผมก็มีโอกาสก็อยากไปเดินป่ากับพี่โจโฉนะครับเขาดังแล้วช่องเขาดังมากแต่คือดูคลิปเขาแทบจะทุกคลิปอะเออเนาะก็มีความรู้สึกชอบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งทักษะฝีมือการอยู่ในป่าโคตรเทพอะเทพมากนะครับผมก็อยากไปเดินป่ากับพี่โจโฉอยู่จังหวัดตากนะอยากไปมากอยากไปมากๆนะครับผม แล้วก็ถ้าขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวก็จะเป็นแก๊ง พี่เร พี่เบนซ์นะครับสองคนนี้ อันนี้ก็น่าสนใจหรือพี่บอลนะพี่บอลก็ พี่บอลก็สายทรหดอดทนนะ ช่องผมก็จะเป็นช่องนี้ฮะ ท่องเที่ยวกึ่ง กึ่งมีสาระนิดนึง ใช้คำว่านิดนึงนะเพราะมีไม่เยอะ ก็ใช้ passion ของตัวเองนะครับ passion ที่ชอบ ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางก็เอามานำเสนอ เนาะมานำเสนอกัน มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะ ใครที่ทำช่อง YouTube นะผมแนะนำให้ อ่าถ้าใครสามารถไลฟ์ได้แล้วก็คือไลฟ์ถ้าเป็นช่องเล็กๆอ่ะแนะนำให้ไลฟ์นะเป็นการลงทุนที่ที่ง่ายมากนะครับที่ประหยัดด้วยไลฟ์เอา เอาวิถีชีวิตเอา ความเป็นอยู่มานำเสนอก็ได้นะครับ อาทิเช่นการเดินป่ากันอยู่ในป่านะครับหรือใครที่เก่งด้านสมุนไพรอย่างช่อง Thai Herb at Home นะครับอันก็ ก็ดีนะครับผมได้เข้าไปดูเรื่อยๆในบางตัวที่ผมสงสัยผมก็จะเข้าไปดูคลิปเขาว่าเอ้ยมีคอนเทนต์อะไรที่ผมชอบอะไรประมาณนี้ผมก็จะเข้าไปดู อันนั้นก็น่าสนใจ หรือใครที่ชอบทำอาหารก็นะครับทำอาหารนำเสนอผมส่วนใหญ่ผมชอบกินชอบทำชอบทำไหมชอบทำชอบกินด้วยนะครับผม ชอบกินด้วยชอบทำด้วยใครเข้ามาแล้วเม้นหน่อยนะครับใครเข้ามาแล้วเม้นให้ผมหน่อย กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ นะ ใครเข้ามาแล้วแนะแนะนำตัวทักทายกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะพาไปไลฟ์ใกล้ๆทะเล อ่ะไม่ได้ใส่รองเท้านะ เดี๋ยวพาเดินลงมา มุมนี้แล้วกันนะ มุมนี้ไหม ผมว่ามุมนี้ก็ดีนะ อ่ะ ข้างหลังคือฉากทะเลนะ อ่าข้างหลังคือฉากทะเลเลย ก็เผื่อใครสนใจนะครับที่อยากมาเที่ยวทะเลก็ ภูเก็ตนะครับภูเก็ตอาจจะของแพงไหมก็แพงนะ เพราะเราอยู่มานานแล้วเราจะรู้ว่าของมันแพงจริงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่จนชินเนาะ เพราะว่าผมจะไประหว่างภูเก็ตเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงใหม่ค่อนข้าง บ่อยแล้วก็ ความถี่ในการไปเมื่อก่อนโควิดอ่ะ จะมี volume ในการไปเชียงใหม่ค่อนข้างเยอะจะเห็นว่า เมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะสองเมืองแต่ว่าค่าครองชีพต่างกันลิบลิ่วนะครับผมต่างกันลิบลิ่วแล้วก็เงินเดือนก็ต่างกันด้วยตรงนั้น ซึ่งผมชอบวิถีชีวิตของเชียงใหม่แล้วก็การใช้จ่ายเขาเรียกว่า life cost หรือค่าครองชีพ ของเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะ มีเหตุมีผลแล้วก็สมเหตุสมผลค่อนข้างเยอะแต่ถ้าภูเก็ตปุ๊บมันมันค่อนข้างสูงจนเราคิดว่ามันชินไปแล้วนะครับผม มันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ที่เราคิดว่ามันชินใช้ใช้คำพูดว่าชินไปแล้วนะครับผมตรงนั้น แต่ถ้ามันจะปรับลงมาอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับ เพราะน้ำมันวันนี้คือลิตร ลิตรหนึ่งสามสิบกว่าสามสิบบาทนิดๆเลยนะ สามสิบบาทนิดๆเลยคือ เศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> แต่ว่าน้ำมันแพงครับ เศรษฐกิจแบบนี้คนตกงานเยอะ แต่น้ำมันแพงขึ้นเนาะ เหมือนแทบจะจอดรถไว้ที่บ้านอะไรประมาณนี้หลายๆคนบอก แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะวิถีชีวิตการออกไปหา ไปทำงานมันต้องใช้น้ำมันในการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยตรงนั้น แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ รถ อี วี น่าจะเข้ามาเร็วๆนะ <laughs> รถ อี วี น่าจะเข้ามาเร็วๆ เพราะไฟฟ้าผมคิดว่าก็ยังถูกกว่าน้ำมันอยู่นะ เออ ตอนนี้ ใครอยากดูวิวบ้าง ใครอยากดูวิวบ้างนี่ตอนนี้เราอยู่อยู่ริมทะเลเลยนะครับ ข้างหลังผมฉากหลังผมคือทะเลนะ ฉากหลังผม คือทะเลเลย ก็อยากให้ได้รับชมบรรยากาศเนาะว่า เนี่ย มันเป็นแบบนี้ครับ เขาหลักลำลู วันนี้ผมเอา ผมไปซื้อ ผมไปซื้อเอ่อหลอดไฟอันนึงมา ผมไปซื้อหลอดไฟอันนึงมาเป็นหลอดไฟที่เป็น แบบโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะครับก็ ที่วัดไทยวัสดุราคามันร้อยห้าสิบกว่าบาทนะ ผมผมว่ามันคุณภาพน่าจะดีแล้วก็แสงสว่างน่าจะสว่างเพราะเพิ่งซื้อมาเป็นครั้งแรก เพิ่งซื้อครั้งแรกด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะลองใช้คืนนี้ ว่าจะรีวิวเลยแหละ ว่าจะรีวิว แต่กล้องผมแบตหมดผมก็เลยเออไม่ค่อยไม่ไม่ได้รีวิวตรงนั้น ไม่ได้อัดวิดีโอ เนาะ สดชื่นมากครับทุกคนนี่สดชื่นมาก มีใครแวะมาไหม มาดูวิวกันเร็ว นี่มุมนี้มุมนี้ ก็ ใครแวะเข้ามาก็แวะทักทายกันด้วยนะครับทักทายกันหน่อยครับผม แวะทักทายกันหน่อย นะครับแวะทักทายกันหน่อยเร็ว ออนไลน์แชร์ visible นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวฝั่งด้านนี้บ้าง นี่คือวิวทะเลครับ อืมนี่คือข้างหลังผมนะครับ นี่คือด้านหลังผมเลย โอเค นี่ก็บรรยากาศ คร่าวๆของ เขาหลักนะครับ เขาหลัก เขาหลักขับรถจากภูเก็ตมาไม่ไกลนะ ขับรถจากภูเก็ตไม่ไกลเลย ไม่ไกลจริงๆ ถ้าเผื่อใครแบบ คิดว่าจะมาเที่ยวเขาหลักพังงา ผมแนะนำเลย ไม่ว่าจะขับรถมาจากกรุงเทพ ก็อาจจะไกลหน่อย แต่ถ้านั่งเครื่องลงภูเก็ตปุ๊บ แล้วก็ขับรถเช่ารถแล้วก็ขับรถมาเที่ยวโซนนี้นะครับ พอเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ค่อยเข้าภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตเสร็จก็วนเที่ยวภูเก็ต แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับมันก็สะดวกสบาย ตอนนี้สถานการณ์โควิดของภูเก็ตก็ เช็คจากเพื่อนหลายๆคนเนาะก็ที่ที่เป็น sandbox Test and Go พวกเนี้ย มีการติด โควิดค่อนข้าง เยอะขึ้นสูงขึ้นนะครับผม แล้วแต่ข่าวออกไปไงไม่รู้นะคือคนที่อยู่ในเกาะจะรู้ว่าเอ้ยโรงแรมเนี้ยมันมี sandbox เข้ามา แล้วลูกค้าก็มีติดบางทีติดห้าห้องสิบห้องเนี้ย มันก็มีปริมาณสะสมเรื่อยๆ แล้วเขาก็ให้ทำ isolation ก็คือการ การกักตัวอยู่ที่โรงแรมด้วยนะครับ ตัวนั้น ก็สถานการณ์คร่าวๆ ถ้า ใครอยากเที่ยวก็ต้อง save save ตัวเองนิดนึงนะครับผม บางครั้งการเช็คอินตามโรงแรมอาจจะต้องมี การลงทะเบียนค่อนข้าง เช็คอินค่อนข้าง เยอะเช็คอินค่อนข้างนานนิดนึงอย่างเงี้ยก็โปรดเข้าใจเขาด้วยละกัน เพราะว่าทุกวันนี้มัน มันทำทำทำงานลำบากมากนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของชาชาพลัส ของของรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยครับผม ที่ ต้องทำ พี ซี อาร์ test ที่สนามบินนะครับ หลังจากนั้นอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ อย่าเพิ่งออกไปไหน พอมาถึงโรงแรมปุ๊บ แนะนำให้อยู่ที่โรงแรมจนกว่าผลจะออก เพราะผลมันจะออกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ผลออกอะ ว่าคุณเป็น negative หรือเป็นเป็นเป็นลบเงี้ย เออโล่งใจคุณก็สามารถไปเที่ยวได้ แต่ถ้าผลออกมาเมื่อไหร่ว่าคุณเป็น positive มันก็คือ มาตรการหนึ่งที่จะต้องเข้าไป ไป ควบคุมนะครับ ก็คือพนักงานคนที่เช็คอินคุณก็ต้องถูก กักตัวหรือไม่ก็ต้องต้องต้องรายงานตัวว่าเออ เป็นคนเช็คอินลูกค้าท่านนี้ที่ติดโควิดนั้น แล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงมันแล้วเราจะต้องเตรียมห้องอะไรให้คุณ แล้วเราต้อง อ่าเตรียมอะไรในห้องให้คุณมันมันหลายขั้นตอนมากนะครับ จึงจึงอยากให้นักท่องเที่ยว เราในฐานะเป็นพนักงานแล้วก็เป็นเป็นทั้งฐานะ ผู้รับบริการด้วยก็คือเป็นนักท่องเที่ยวด้วยเราก็จะเข้าใจว่า กฎระเบียบแบบนี้เราจะต้องปฏิบัติตามบางครั้งก็มันเข้มงวดเนาะเราก็ต้องเข้าใจเข้าใจ ด้วยไม่ใช่ว่าจะเอาความสะดวกอย่างเดียวเพราะมันไม่มันไม่เหมือนเดิมนะเราต้องเข้าใจและการปรับตัวด้วย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับผมตรงนั้น มีเรือหางยาวนะครับกำลังวิ่งอยู่ด้านหลัง มีเรือหางยาว มายังเรือหางยาวนู่น เห็นไหมเรือหางยาวอยู่ตรงนู้น นะครับผมก็ นี่แหละคร่าวๆสำหรับของของผมไม่มีอะไรมากตรงนั้นแต่คือก็เอาประสบการณ์มาแชร์กันสำหรับคนในภูเก็ตซึ่งภูเก็ตที่ออกข่าวว่า ค่าแท็กซี่แพง อันนี้ เรียนตามตรงว่ามัน มันมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะเออมันก็ มันแพงมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ระยะหนึ่งผมมาอยู่นี่ภูเก็ตประมาณสิบห้าปีได้มั้งสิบ ผมก็มองแล้วว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกคือรัฐบาลต้องเป็นคนแก้ให้ชาวบ้านตาดำๆไปแก้มันก็คงยากนะนะ เราจะไม่เราไม่จะไม่ไปก้าวก่ายนะเรา เราอยู่แค่นี้พอ นะ มีเรือประมงเขามาเก็บ เขาน่าจะมาเก็บอวนเขาอะมาเช็คอวนเดี๋ยวพาดู เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังผมเอ่อดูทะเล เขาน่าจะมาเช็คอวน ตรงนี้เป็นพื้นน้ำนะเห็นไหม เห็นก้อนหิน เห็นก้อนหินไหม ก้อนหินใต้น้ำ โอ้ น้ำใสมากนะครับ โอเค เอามาเล่าสู่กันฟังนะ ส่วนใครที่ ที่มีคำถามเนาะ เกี่ยวกับ ภูเก็ตหรือหรือโซนภาคใต้ก็ ก็เม้นมานะครับ ใครอยากให้ผมไปไป ไปดูตรงไหนนะครับไปหาดไหนอยากให้ผมไปถ่ายรูปหาดไหนมาให้ดูก็บอกเลย เดี๋ยวผมพาไปดู นะ รับทราบ เข้าใจร่วมกัน เออบรรยากาศดีวันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้นะ เดี๋ยว ต้องไปเตรียมกับข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกัน อ๋อ พี่เก่งช่วงนี้ ไม่ใช่พี่เก่งคนเดียวนะ ช่วงนี้ผมก็ ส่วนใหญ่ทำคลิป ทำคลิปอัดลง YouTube อัดลงในช่องตัวเอง ไม่ค่อยได้ไลฟ์ ก็มีคลิป short บ้างที่ปั่นนะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาการทำ Google Ad นะครับ Google Ad เพื่อที่จะเพิ่มยอดซับให้ตัวเอง ยอด วิวให้ตัวเองด้วยนะครับ เผื่อได้ผลยังไงจะเอามาแชร์ประสบการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผมนะ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ Super Jeet Maker ช่องนี้ เป็นช่องที่ตลอดกิน เอ้ย ผมไปกินขนมจีนมา ขนมจีนบุฟเฟ่แปดสิบบาทนะครับผม บุฟเฟ่แบบมีมีน้ำขนมจีนสี่น้ำ โอ้ แบบนั่งห้อยขาในริมลำธารเลยอ่ะ ดีมาก เดี๋ยวผมทำคลิปเดี๋ยวส่งอัปโหลดให้ดูนะครับ เดี๋ยวโพสต์เร็วๆนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ซึ่งขนมจีนดีมาก ดีมากๆนะครับผม ดีมากๆ แนะนำเลย เป็นบุฟเฟ่สี่สิบบาท แล้วเจอกัน แล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกันนะ ไปละ